สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน เดือนก็ยังอยู่ระหว่างเอ่อท่องเที่ยวอยู่นะคะ ระหว่างท่องเที่ยวอยู่เนาะ มื้อนี้เดือนอัดคลิปวันที่ยี่สิบเก้าโอ้วันที่เออแม่นจ้ะวันที่ยี่สิบเก้านะคะ ยี่สิบเก้าสิงหานะคะยี่สิบเก้าเดือนแปด ไอ้มื้อเช้านี้ก็เอ่อฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแดดออกแล้วนะคะ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงนะคะสิบเอ็ดโมงกว่าๆเนาะ เอ่อหมู่เดือนก็จะจอดเที่ยวไปเอ่อระหว่างทางนะคะ ระหว่างทางที่สิกลับบ้านเนาะ ก็จะจอดเที่ยวไปเรื่อยๆอืมเห็นตรงนี้สวยก็เลยจอดนะคะ มีเอ่ออิหยังก็ เอ่อ เป็นโบสถ์โบราณนะคะ เป็นโบสถ์โบราณแล้วก็จะมีน้ำไหลไหลลงมาจากภูเขานะคะ แถวนี้เนี่ยหนาวเอ่อหนาวนะคะ แต่ว่านี่ อากาศเริ่มร้อนแล้วเพราะว่าแดดเริ่มออกแล้วนะคะ แฟนเดินบอกว่าเป็นไอ้โบสถ์เก่าแก่เดี๋ยวเดินจะกลับกล้องให้เบิ่งนะคะ นี่นะคะตรงพู้นนะคะ เป็นโบสถ์เก่าแก่สมัยใดเนาะเออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเขาเขาสิมีป้ายบอกอยู่ค่ะเดี๋ยวเดินค่อยไปถ่ายเนาะขี้คร้านถามเลา <laughs> ก็เดินก็จะแวะเที่ยวไปในเอ่อระหว่างเดินทางกลับบ้านนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าค่ะ เป็นวันวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้า นี่นะ คะ
Guarda che fanno camioniti.
เดี๋ยวเดินจะไปถ่ายเอ่อเอ่อจะย่างไปตรงสะพานน่ะจะได้เห็นไอ้ เห็นน้ำไหลลงมาจากเขานะคะ
Paese, mamma.
โอเค va bene this way โอเค <laughs> เหรอ <laughs> ลูกชายคนน้อยคือขี้คร้านนะคะ ขี้คร้านอันอันนั่งท่าอยู่ในรถนะคะ โอ้ยเดินก็งึดหลายแทนที่สิวัยรุ่นอยากย่างนะคะ วัยรุ่นอิหยังวัยรุ่นอ่านั่งไอ้ นั่งอั่นเบิ่งมือถืออยู่ในอันนั้น Ah, strada per scendere lì, aspetta, io arrivo dopo, pa io vorrei andare อ่าเดินอ่าจะมาย่างบนสะพานเพราะว่าเดินอยากไปถ่ายตรงไอ้น้ำไหลลงมาจากเขานะคะ เป็น น้ำตกเล็กๆนะคะ ย่างกลางถนนค่ะแม่เพื่อน นี่ค่ะ ถ่ายบ้านเรือนสถานที่นะคะ เป็นโบราณ เป็นเอ่อเป็นบ้านกับบ้านเก่าแก่นะคะ บ้านเก่าแก่นะคะ น้ำไหลมาจากบนเขาพุ่นนะคะ ยอดเขายอดพุ่นนะคะ ไหลลงมาเรื่อยๆเนาะ บางเที่ยบนเขาน่ะจะมีเขื่อนนะคะ เป็นเขื่อนใหญ่ๆที่เพิ่นเก็บน้ำบัดนี้ เวลาฝนตกมาหลายๆน้ำก็ล้นเขื่อนออกมาเพิ่นก็จะปล่อยน้ำไหลมาค่อยไหลลงมาจั่งซี้นะ เพราะว่าส่วนมากเอ่ออยู่ทางนี้อันด้านบนสุดเขาน่ะจะเป็นเขื่อนอันที่เพิ่นกักเก็บเก็บน้ำไว้ใช้เนาะค่ะ เดี๋ยวเดือนจะซูมกล้องให้เบิ่งเด้อจ้ะรับชมเพลินๆไปนำเดือนเด้อนะคะมีแต่คลิปท่องเที่ยวนะคะช่วง เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ไหลลงมาจากบนเขา รับชมเพลินๆไปนำกันนะคะ พอได้มีงานส่งลูกพี่นะคะ เดี๋ยวเดินจะข้ามหนทางให้รถมาบ่นี่ <laughs> โอ้ยๆแล่นก่อน อ่า นะคะ โบสถ์หม้องพุ้นนะคะ เป็นโบสถ์เก่าแก่นะคะ เมื่อกี้ก็ระฆังตี อั่น โป้งเป้งโป้งเป้งนะคะ นกก็บินออกจากระฆัง <laughs> ออก ออกแถวนั้นนะคะ นก รับชมเพลินๆไปนำกันนะจ้า เพื่อนๆทุกคนนะคะ รับชมเพลินๆไป เอ่อ แถวนี้เห็ดนะคะ เห็ดผึ้งหวานหลายนะคะ เห็ดผึ้งหวานนะคะ อ๋อ แต่ว่า อั่น อยากไปเก็บก็ไปบ่ได้นะคะ ต้อง ต้อง ต้องคนพื้นที่แล้วก็คันคนนอกก็ต้องไปซื้อ เอ่อ เขาเอิ้นซื้อบัตรนะคะ บัตรอนุญาตเนาะ บัดนี้บัตรอนุญาตน่ะก็เก็บบ่ได้หลายเดะค่ะ เก็บได้สามผู้ละสองสามโลเองนะคะ ถึงเรามีบัตรนะคะ ซื้อบัตรเดือนบ่รู้ เอ่อ สิบยูโรหรือสิบห้ายูโรประมาณนี้นะคะ เนี่ย ชื่อ ชื่อเพิ่นชื่อว่าอิหยัง โอ๊ย ภาษาเขียนภาษาอิหยังนี่คือจั่งอ่านบ่ออก <laughs> ชมเพลินๆไปด้วยกันจ้า สถานที่โบรงโบราณนะคะ เฮ็ดจั่ง เฮ็ดแต่สมัยใดแล้วนะคะ มาเจอสวนผัก อั่น เขาเจ้าอยู่เดือน <laughs> ปลูกอิหยังได้แหน่นี่นำหมู่นี่ คือข้างถั่วฝักยาวแท้นะ <laughs> ข้างถั่วธรรมดานะคะ มีมะเขือ มีซูกินี่ มีมะเขือ มะเขือเคียนะคะ พอได้ปลูกพงปลูกผัก ดีนะคะที่แดดออกนะคะ หมู่เดือนน่ะ อั่น บ่ได้เบิ่งพยากรณ์อากาศก่อนนะคะ มา ร่มก็บ่เอาติดรถ ปกติจะมีเสื้อกันฝนนะ อั่น เดือนน่ะ มีเสื้อกันฝน
Aspetta, che tutto in tavola.
มีเสื้อกันฝนนั่น
Ok.
แต่ว่าแฮ่ง อั่น บ่ได้เอาติดรถมานะคะ บ่ บ่
Aspetta, mettiti vicino.
บ่พา พากัน เขาเอิ้นอิหยัง บ่พา แฟนเดือนร้อนเริ่มถอดเสื้อแล้วนะคะ
Vicino.
Vai girati. Lollo, vieni vicino papà.
บะเบน ถ่ายรูป
Guarda qua.
<laughs> จะฮักดีนะคะ เป็นน้ำไหล โอ้ยอย่าจะมันยางบังกล้องเลยค่ะ ดื่มได้นะคะ น้ำดื่มได้ โอ้โหเย็น เย็นปานนั้น บ่แม่นส่องส่องไอ้ธรรมดานะคะ เกือบออกมาจากช่องฟรีซนะคะ น้ำเย็นจ้อยเลยนะคะ นี่ค่ะไหลลงมาก็ให้ชาวบ้านตักไปรดผักรดอันดอกไม้ได้นะคะนี่
Capito? Hai sentito?
อ่าสิ แฟนเดินว่าเย็นจ่อยๆนะ เย็นจ่อยๆปานนั้น ออกมาจากน้ำแข็ง ตู้ซองแข็งนะคะ
Vedi, qua si trova il
อันเห็นหินบ่ค่ะ เป็นหินเก่าแก่นะคะเพราะเป็นสถานที่โบราณเนาะค่ะ
Hai capito Lola?
แล้วเบิ่งตอกซอกซอยนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ
Facciamo il giro?
Sì, dove si gira? Di qua. รับชมเพลินๆไปนำกันเด้อจ้าเป็น เข้ามาในหมู่บ้านอันเป็นเก่าเก่าเก่าแก่เนาะค่ะเฮ็ดเฮ็ดจากอิฐจากอิหยังเนาะค่ะโอ้นี่ทางเข้านี่บ้านสมัยโบราณนะคะ สมัยก่อนเนาะสมัยเก่า สังเกตได้เบิ่งเพิ่นเฮ็ดจากอิฐจากหยังนะคะคือสมัยเก่าแก่สิเฮ็ดบ้านจากจั่งซี้นะคะจากจากปูนอิฐจากหินจั่งซี้นะคะจื้นๆนี่บ่แม่นหยังเลยค่ะฝนตกก็หัวแต่เซานะคะฝนตกหัวแต่อั่นเซาหัวแต่แดดออกนี่นะคะก็ย่างขึ้นไปก็จะเป็น เขาเอิ้นปราสาทเนาะปราสาทเก่าปราสาทเป็นโบสถ์น่ะปราสาทเนาะค่ะบ่แม่นปราสาท <laughs> ปราสาท <laughs> เตือนตกภาษาไทยนะคะ ขอโทษทีเด้อย่างส้มเปิ้นเพิ่นๆนำกันนะคะบ่มีหยังเลยค่ะ เดี๋ยวเดิน stop ไปก่อนเนาะ
Foto, foto col telefono. Qua fa un fotografo con una macchina seria. Guarda che bello che è. <clears throat> Anche abitare qua non è niente male. Forse d'inverno c'è un'umidità spaventosa. Col fiume così non sarà il massimo della vita.
Niente, sì. Entriamo in questo qua.
มาชมสถานที่
Non solo di scusa qua.
เก่าแก่โบ รงโบราณนำเดือนเด้อจ้ะ
Ma scusa, c'è la tua macchina.
มีคนอาศัยนะคะ มีคนอาศัยอยู่นะบ่แม่นบ้านร้างนะคะ มีคนอาศัยอยู่เกือบทุกหลังนะคะ เกือบทุกหลังคาเบิ่งแล้วนะ
Non è così intelligente.
แต่ว่าเพิ่นก็รักษา รักษาความเก่าแก่ไว้เดือนว่า
Non è frega.
เป็นบ้านสมัย
Eh sì.
สมัยโบ รงโบราณ
Sono fuori qua, c'è l'officina di quello, quello là. Però in realtà quello della caserma.
รับชมเพลินๆไปนำกันกับเดือนเด้อจ้า อาฝ่าเบื่อกันเด้อนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวมามารับชมนะคะนี่
Andiamo in cima?
ให้โปรวะ
Cosa per forza?
นี่นะคะ ก็
Finisce qua.
เป็นปราสาทเก่าแก่นะคะ
Se fare il giro di là.
เบิ่งหลังคาค่ะ หลังคาก็เก่าแก่นะ เบิ่งแล้วหมู่เพิ่นบ่บ่เอาอิหยังใหม่ๆเข้ามาเลยนะ <laughs> มันยังแบบอิหยังเก่าแก่อยู่คือเก่า
Nell'anno mille,
ฮะ
in guerra dei Bosi.
แล้วเบิ่งประตูได้ก้มเข้าไปเอานะคะ
Eh? È aperta?
No, ma io non entro. Solo così c'è, cioè.
Allora sono di là.
อ๋อ เปิดอยู่นะคะ แต่ว่า เปิดสิบเอ็ดโมง เปิด เอ่อ เขาเอิ้นอิหยัง เพราะว่าเป็น เป็นโบสถ์นะคะ ตรงนี้ เพิ่นก็จะเปิดอันสิบเอ็ดโมงให้มาสวดมนต์อยู่นะคะ รับชมเพลินๆนะคะ เพลินๆไปนำกันนะคะ พอเดือนใดมีงานส่งพี่ยูเนาะ เอาไป ไปก็บ่เอิ้นกันเนาะ <laughs> สองพ่อลูกกันบ่อยสิพากันไปกับไปโลดเนาะ บ่มีการรอคอยกันนะคะ <laughs> พ่อหมู่มืออันมื้อวานในที่ไปย่างเขาปล่อยเดือนหลงอยู่ผู้เดียวนะคะ หลงทางอยู่ผู้เดียวใครอยู่หาทางลงได้นะคะ อุ้ยดอกไม้คืองามจังเลยจ้ะเบิ่งเออเป็นวานเนี่ยนี่ใบนี่คือวานนะคะ สวยงามมากๆจ้าเบิ่งดอกไม้เขาเอิ้นดอกไม้แอนนาไอยูนี่หนาวนะคะ อากาศเย็นสบายขอบคุณเด้อจ้าขอบคุณ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชมนะคะก็อย่าเฝ้าเบื่ออย่าเฝ้าเบื่อเด้อค่ะเดือนก็จะพาท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนะส่วนมากคลิปเดือนก็จะมีแต่ท่องเที่ยวล้วนๆนะคะเพราะว่าตั้งแต่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้านี่คืออยู่ในช่วงท่องเที่ยวนะคะอุ้ยคันอยู่แดดก็ร้อนนะคะเว้แต่เขาห่มปุ๊บเย็นจ่อยๆเลยนะคะฝนตกมันเลยจืดนะคะฝนตก Papà dove va?
Stato là dentro.
Cosa c'è di dentro?
Ah, stanno a vedere. Sono tre martelli l'incudine.
แฟนเดินเข้าไปคล้ายๆพิพิธภัณฑ์นี่ยังนี่ล่ะ
Non so se comprare.
เก่าแก่เห็นบ่เพิ่นบ่อั่นปรับปรุงใหม่เลยนะคะขี้ตะลึนเกาะจั่งใดก็ปล่อยให้เกาะแบบนั้นเลยนะคะ คือปล่อยให้เป็นสิ่งเก่าแก่เฮ็ดเฮ็ดขึ้นไว้แบบใดก็ปล่อยไว้แบบนั้นเลยนะคะ นี่เห็นบ่ <laughs> ขี้ตะลึนเกาะเต็มอยู่นะคะเก่าแก่อันอิหยังก็ <laughs> เก่าแก่ของแท้นะคะแล้วเบิ่งเพิ่นก็จะปล่อยขึ้นแบบนี้เลยนะคะ <laughs> กกไม้ใครอยู่บ่หักใส่เฮียนนะ
Sono un'altra. Ma di là la fontanella bella da vedere.
อ่าบ่แม่นะจันติเอาไหมแฟนเดินบอกว่ามีอันอิหยังก็น้ำไอ้อันนั้นตรงนั้นสวยดีซั่นว่าโอ้เดินเลยบ่อยากเข้า
Sculture.
Che cos'è questo?
Sono sculture.
อืมแฟนเดินบอกว่า อ่าอิหยังก็เขาเอิ้น
Hai visto che sotto c'è tipo una
จักมันรูปหยังได้อจ้ะนี่เดาเอาเองเราเด้อนี่รูปอีหยังนี่ <laughs> ของของโบราณสถานนะคะ เป็นไอ้รูปปั้นเก่าแก่นะคะ แต่ว่าเดือนบ่รู้ว่าอีหยังเนาะค่ะเดาเอาเองเด้อ <laughs> โอเคจ้ะรับส้มไปเรื่อยๆเพลินๆนำกันนะจ๊ะแต่ว่าก็จะลงเร็วอยู่เนาะเพราะหยังเพราะว่าลูกชายน้อย
La macchina
อยู่ผู้เดียวอยู่รถนะคะ
Quello di prima, ragazzi, giro.
Dai. Allora abbiamo fatto gira tutto giusto.
Allora, fai entrare da su, non si può, vedi?
No, non entra. Non fa entrare.
Vedi che si entra da lì dove entra quel signore.
อ่าเขาเจ้าบ่ได้เปิดให้เขาเอ่อชมในในปราสาทนะคะ เขาเจ้าบ่ได้เปิดค่ะ อาจจะเป็นวันธรรมดาอยู่ที่เปิดนะคะ นี่ค่ะอันแต่ว่าบ่บ่รู้ว่าเป็นเสาร์วันเสาร์วันอาทิตย์บ่ที่สิจะเปิดให้ชมนะคะ ในปราสาท
Fa fresco qua.
อันนี้เป็นอันอันเขาเฮ็ดใหม่นะบ่แม่น <laughs> บ้านสมัยเก่าที่เขาไปเมื่อกี้นะคะ จะขึ้นมาถนนนะคะย่างอ้อมไปอ้อมมาก็จะมาถนนนะคะ
Vieni per andare a vedere il film da più vicino.
โอ้ย <laughs> เห็น เห็นแต่หูจมูกสามีเดิน
Non so se ci puoi andare lì.
No, io ci abito.
Eh sì, abito.
คลิปนี้ คลิปนี้ก็ยาวแล้วนะคะ เดือนก็จะจบเท่านี้นะคะ เดือนก็ขอบคุณมากมายนะคะ
Mm.
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อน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  เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะจ๊ะ เพื่อนเก่า เอาใช่ละมันตก เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ขอบคุณมากมายจ้า ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คอย support ด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณจากใจนะคะ จากใจน้อยๆของเดือนนะคะ เดือนปลูกผักทำอาหารนะคะ ฝากไว้ในเด้อส่องน้อยๆนะคะ ก็จะพาท่องเที่ยวช่วงนี้จะมีแต่คลิปท่องเที่ยวนะคะ แต่อันคันกลับถึงบ้านก็อาจจะเฮ็ดคลิปอาหารเอ่อผสมผสานกันไปอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าเดือนเอ่อเฮ็ดคลิปร่วมนะคะ ลงสวนแหน่ทำกับข้าวแหน่ท่องเที่ยวแหน่นะคะ รีวิวเอ่อของแหน่อันนั้นอันนี้นะคะ เฮาก็จะได้มีคลิปหลากหลายลงนะคะ เพราะว่าเดือนก็บ่รู้จักสิเฮ็ดอิหยังเนาะค่ะ เพราะว่าบางคนเฮ็ดคลิปแนวเดียวก็ปังนะคะ แนวเดียวเลยนะคะ เอ่อก็ปังนะคะ แล้วแต่อั่นเพิ่นเนาะเพิ่นก็มีความสามารถเนาะค่ะ เดือนความสามารถบ่ค่อยหลาย <laughs> ก็ถือว่าลงคลิปอันอิหยังก็มั่วซั่วไปนะคะเดือนนะโอเคจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย